โอเคกลับสู่ แกะ UndeadGamingBeginner กับเกลือ(จน)ชินผลกระทบกัน จาก quest ในวันที่ 3 กันแล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้ quest ผิดวันที่ 3 ก็จะมีคิวจะเป็นคิวของใครมาดูกันหน่อยสิ มี มันฝึกหัดรอบด้าน วันที่ 3 มีเจ๊เสือดาว มุด ไม่ว่าเจ๊เปย เน้น counter attack แบบ เบสบอล มุดแบบ dodgeball กลางอากาศแล้วก็ เจ๊เสือดาวแบบ โรลเลอร์เบลดเห็นไต่เพดานกำแพงครับ ซึ่งที่เห็นคือกระโดด เพื่อข้าม กระโดดข้ามและเก็บ เหรียญ ขณะเดียวกัน จะ โปรทิสตันที่มีก็จะเต็มตลอด มุดคือ ของมุดคือ จะไม่ใช้ คูโกเรียวคุ ก็คือจะบินกลางฟ้าตลอดเวลา ส่วนนี้ คูดาวลดลง โอเคเริ่มกันได้แล้วพูดมาเยอะ ไป โลกเข้าโลกแล้วหนึ่ง เหลืออีกสอง วันนี้เป็นกองทัพเจ๊เสือ
Bring it!
โอเค ไป อันนี้จะดูยากหน่อยนะ เพราะมันติดกำแพง เอ้ย โรลเลอร์เบลดต่อเนื่องได้อีก เฮ้ย ไม่ใช่จะบิน ไปกดยกเลิกใช้สกิล เอาใหม่ หมดเวลา ต่อไปมุด ทอดบอกลางอากาศ กองทัพมุด
Behold, the wind rises. Search forth. Upon the gale.
เก็บกันตลอด เรียกว่าเป็นกันดั้ม เนื่องจากมีอี วงแหวน ข้างๆตีต่อไป แตก เก็บแบบให้สปีดเอา
Search forth.
เรียบร้อย แตก
Search forth.
เก็บต่อไป จนกว่าจะเต็ม สุดท้าย เป็น เคาน์เตอร์
If you ever want to trade tactics, I'm always ready.
เริ่มแล้ว ดรอปไปตรงหรือเปล่าเนี่ย งูจะสะท้อนกลับ มันหายไปแบบนี้เลย เหมือนรัศมีจะกว้างขึ้น เรียบร้อย 4 นาที 35 วิ โอเค ทีนี้ก็เรียบร้อยสำหรับเควสกิจวันที่3 แล้ว เหลือของวันเดียวก็คือพรุ่งนี้ มาดูกันหน่อยรางวัลที่จะได้ก็คือ หน้าเดิมๆ โอเค ทีนี้ก็จบกันเท่านี้ก่อน ขอตัวไปก่อน สวัสดี โอ้ย